ทำไมเขาไม่ชวนมา อ๋อ รอแป๊บหนึ่ง อาจจะเป็นรอ section อื่น เดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนนะครับ So 想我吗 Do you miss me? คิดถึงผมไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไอติมนะครับ วิขอบคุณนะฮะ คือไม่มีอะไรให้ดูอะทุกคนวันนี้ผมก็มา แต่งตัวปึ๊บปึ๊บเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะมาซ้อมเต้นกัน เดี๋ยวมาดูคลิกคลิกคลิกฉันเข้ามาแล้วเพื่อมาพบเธอ <coughs> เข้ามา ความหนาวเจ็บช้ำใจ ไม่ใช่ ขอบคุณที่รอฉันอยู่ หุยขาวเลยอ่ะ มันต้องเปิดแฟลชอย่างนี้แหละ โอ้ เห็นผมชัดหรือยังครับ ลูกสาวชอบมากครับ ขอบคุณฮะ ติดตามต้าอู่เนี่ย ก็จะได้สิ่งดีๆ นั่นแหละครับ เคลมไปก่อนเลย อ๋อไฟเหรอฮะ ขอบคุณน้องด็อกกี้ด็อกกี้ห้องห้องบล็อกบล็อก ต้องซื้อไฟดารา พี่อู๋มีแล้วครับ พี่อู๋มีไฟดาราแล้ว ขอบคุณนะครับ คือ วันนี้ lean อะไรนะฮะ lean กว่าที่ที่แล้วอีกพี่อู๋ lean ลงทุกวันครับ แต่ว่ามีช่วง2-3วันนี้ที่ค่อนข้างหลุด นะครับ เออเออ จะไปคุยกับมัมมี่ โอ้โอจะไปซื้อปลามาให้มัมมี่ดูครับ บอกแล้วนะครับมัมมี่ว่าจะให้มัมมี่ดูโอปลานะครับมัมมี่ Hello 新疆 skin ที่จริงใจ有福什么你做什么这样แกพวกแกก็ต้องรู้จักพี่บี ไม่กล้าเรียกเขาว่านางบี <laughs> เออ แต่เรียกไปแล้วแล้ว ผมติดใจมากแล้วผมเห็นที่พี่เจฟร้องแล้วนะครับ พี่เจฟร้องเป็นไรไหม อุ้ยขอบคุณครับ อู้ เป็นไรไหม แต่พี่เจฟก็ร้อง ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ <coughs> 你的中文对我记不住中文了，我都忘记了。但是如果你跟我聊天，我还可以说 I like the video when you share ลองด้วยกันจะดีมากเลยหวังว่าสักวันจะได้ร่วมแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างเด็กๆ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เลยนะคะ
เฮ้ยมา Are you tired?
ทีม Love Destiny นะคะ
ใช่ค่ะ
พิงพิงค่ะ ค่ะ
ค่ะ ให้นิวครับ
เย้ And kick back.
แบ็คค่ะ
Oh, yeah. What? สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Kick back.
We're kick back.
Hello. Hi.
Yeah, and สวัสดีครับ ผมต้าอู่นะครับ I am ต้าอู่ Yeah.
It's very nice to meet you.
Yeah, it's nice to meet you. Nice to meet you.
ก็ I'm so glad to meet you guys as well because I have been like watching you guys performance and I felt yes ทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือชอบมากๆ ทั้งสองอย่างเลยคือ I want to say that when I watch this kind of the TV show, it's bring my heart fire. So I mean, the guy keeps doing something like this, and I have the first question that I want to ask you guys that are you tired? เหนื่อยไหมครับ เลยมา
Of course.
No.
เลยมาเลยมา
Chinese?
Yeah, that the taste of the succession. So I feel like yeah, คือความสำเร็จรสชาติมันก็คงไม่อร่อยนะครับ ยังไงก็กินมันเข้าไปคือกินมันไปเยอะๆนะฮะรสชาติแห่งความเหนื่อย มันจะทำให้เราแบบว่าสะใจ คือ
成功的道路上面是很好，但是我们越是他成功的就是离我们不远了。
Thank you. Thank you. ขอบคุณค่ะ
Thank you.
อยากฟังพี่ต้าห์อู๋ร้องเพลงเป็นไรไหมแบบสดๆอ่ะ
อ่าได้
It really looks like a UI.
โอเค
เรียกทองรอละ
โอเคนะ
Oh, really?
Yeah.
Yay!
Maybe.
Okay, we are mentor now. We are mentor.
Okay, so I'm the ก็เดี๋ยวจะเป็นผู้เข้าแข่งขันให้ So comment me. 大家好，我叫蔡有福，今天我来唱เป็นไรไหม Hello everyone, I'm come here to sing my own song. Would you mind? ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ
ขอมากใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากถามได้ไหมคะ อยากถามว่า
ได้ครับ
เราจะทำยังไงให้เรามีเหมือนความมั่นใจเวลาที่เราร้องสดออกมาแบบนี้
อุ้ยจริงคือต้องบอกว่าคือตอนที่เล่าให้ฟังแล้วกันเนาะในหลายคนในที่นี้อาจจะเคยเป็นเด็ก train ก็หลายคนอาจจะไม่เคยหรือหลายคนอาจจะเคยเป็นเด็ก train คือจริงๆแล้วมันต้องเริ่มจากการที่ เราจะต้องเริ่มจากการฝึก ไม่รู้ว่ากระบวนการอะไรต่างๆมันจะให้เราฝึกยังไงเนาะแต่สิ่งสำคัญที่สุดมันต้องฝึกให้เกินกว่าเลเวลที่เราจะต้องออกไปโชว์อะเราเข้าใจว่าในสมัยนี้มันคงมีอะไรช่วยแหละ แต่ว่ามันต้องซ้อมจนกว่าเราจะรู้สึกว่าการร้องเพลงโน้ตเนี้ยการซ้อมอะไรแบบเนี้ย มันคือเราซ้อมจนมันชินแล้วอะเราร้องสดใช่ไหมเราร้องสดจนเรารู้ว่าการที่ร้องตรงเนี้ยมันร้องยังไงมันใช้ลมตรงไหนคือแค่จะบอกว่าฝึกให้เยอะครับแล้วก็คือทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนที่มาตรงนี้มีความมั่นใจอยู่แล้วพี่เชื่อว่าเรามั่นใจกันอยู่แล้ว เรามี skill ของเราแต่ละคนกันอยู่แล้วถ้าไม่เก่งเรื่องร้องอย่างน้อยเรามีความสามารถเรื่องเต้น อย่างน้อยเราเอาเต้นให้สุดแต่ที่มากกว่านั้นคือเราต้อง control ให้เราร้องได้ด้วยคนที่เก่งเรื่องร้องเราก็ต้องฝึกเต้นจนเราไม่ไปกังวลกับเต้นแล้วเราก็จะร้องได้ดีขึ้นทีนี้มันก็คือการออกกำลังกายละที่เหลือก็เป็นการเอ็กซ์ไซส์ยุ่นตรงใช่ไหมก็ทำให้ร่างกายมันสามารถทนกับ ในการเก็บลมให้ไหวอะไรเงี้ย การร้องสดมันก็จะทำให้เรารู้สึกมันขึ้น ทั้งร้องทั้งเต้น นะ
那我的意思就是在我们清唱的时候，我们要经常去训练，经常去锻炼它。
对，
好吧，我们大胆去尝试它。如果我们唱的不好，但是我们跳得好，或者我们跳得不好，我们
เออ
嗯，
唱的去尝试，大胆努力的
ใช่
他就是每个人他有自己的自信，
อืม
就是他做的更好。对。
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ช่วยได้มากๆเลย
Can you sing a Chinese song?
Of course
能唱中文歌吗
可以啊
？Okay, let's go.
Thank you.
唱อะไรเดี๋ยว唱什么歌啊？啊， <coughs> 在距离城市很远的地方，布谷鸟，乡村的风里弥漫你的笑容。
Yeah.
Your pronunciation is really good.
Oh, 谢谢 thank you so much. I still learn Chinese. Yeah.
Wow, that's really good.
Beautiful.
It was beautiful.
Thank you for singing for us.
Thank you, thank you.
Thank you.
这很棒。
I want to say that I'm the one of like the fan of the produce camp like ช่วงเจ้าหญิง I 我看过那个我看คือ I watch every single years like since ช่วง2021嘛第一个是ครั้งแรกดูตั้งแต่ครั้งแรกเลยคือผมอะเป็นแฟนรายการแล้วก็พี่เป็นแฟนรายการแล้วก็ดูตั้งแต่แบบตั้งแต่ของจีนนะตั้งแต่ปีแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างชอบมาก แล้วก็
应该是创造吧，有看过。
แล้วก็อยากจะให้กำลังใจอยากจะบอกว่าถ้าคือในประสบการณ์ในของคนดูแล้วกันเนาะคงไม่ใช่ไม่คงไม่ได้มาบอกในมุมของผู้เข้าแข่งขันเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยได้สัมผัสตรงนั้นแต่ว่าจะบอกในมุมของที่เคยดูมาทั้งหมดในทุกๆรายการเราแค่รู้สึกว่าอย่าไปกดดันตัวเองเยอะแล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขในรายการให้ได้มากที่สุดเนาะแล้วก็ยิ่งเราเป็นไอดอลหนึ่งคนน่ะเรามี motivation ในการมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวใครที่อยากจะเสียใจเรื่องความสามารถแต่ความสามารถมันต้องมีอยู่แล้วแหละในความพยายามต้องมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าอย่าเสียตัวตนไปในรายการ Survivor แบบนี้มันเป็นรายการที่ทำให้คนเห็นถึงตัวตนของเราและคนน่ะรักเราไม่ใช่แค่จากความสามารถแล้วเราก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเก่งหรือว่าไม่เก่งอ่ะแต่ว่าถ้าเราอยู่ได้เราทำได้ดีที่สุดของเราอ่ะอย่างน้อยไม่ว่าจบรายการไปจะชนะไม่ชนะแต่เชื่อว่าต้องได้อยู่ในหนึ่งในใจของใครสักคนหนึ่งของแฟนคลับของคุณแน่นอน
就是说啊，就是说他经过他的是节目组，他们说无论是输赢都无所谓，就是给自己要自信，
哇。
嗯，
无论做什么事情都要就是很相信自己，输赢它是不要紧的，只要你做好自我的话，然后在每一个节目的道上，或者是因为你是影星嘛，每个人的心中他都会有一个心目中的那个演员。你只要输啊，就是在输了之后或者赢了之后，你还是在各位观众里面的心里面的其中一位，会有一个人会喜欢你，所以就是让你们就是让要有自信，不要去给到自己太大的压力。
谢谢。
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
Yeah.
Thank you. 3, 2, 1. Thank you.
<laughs> Thanks.
Yeah.
มัน delay ค่ะมัน delay
อ่าโอเค
Is this the outro?
Party time.
Is it party time? Wait, what is this? Elimination. Elimination.
Right now.
Right now.
คืออะไร
It's what's today, Monday?
Bye bye.
Next time I will see you guys. Hope to see you guys as an artist. Bye bye.
And see each other.
ไว้เจอกันตอนเป็นศิลปินนะครับโชคดีฮะ
He said that wish that we can see.
See ya, see ya สู้ๆครับ
Bye bye. Thank you.
Bye bye.
อันนี้เธอว่ากดผิดไหม
Yes, this is like American Idol. The competition.
ไปซ้อมกันนะทุกคน Let's go practice. Bye bye.
Oh, wow.